Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full.
กราบสวัสดี สวีดัสสวัสดี วันนี้อยู่กับผมช่อง Korn Takong นะครับ วันนี้ผมก็ มีอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ วันนี้เราจะพารถกระบะของผม ของพี่นี่แหละไปเปลี่ยนโช้คหลังนะครับ โช้ครุ่นนี้ที่เล็งไว้อยู่ก็จะเป็นโช้คซันโชนะปรับระดับได้ เดี๋ยวเรา ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ร้านแล้ว เดี๋ยวพาไปดูโช้คกันเลยครับ ไปเลยครับผมครับตอนนี้เราก็ถึงร้านโช้คแล้วนะครับ บริษัทกิจรุ่งเรืองโช้คอัพนะครับ สาขากำแพงแสนนะครับ การดีนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมรถกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้ remap มาแล้วนะ เดี๋ยวจะถ่าย remap ให้ทุกคนดูด้วย แน่นอนตีแน่นอน แซ่บอะควันดำปิ๊ดอะ ควันใจดำตัวละ เดี๋ยวพาไปดู remap ตอนกลับบ้านนะ เดี๋ยวไปดูตอนเปลี่ยนโช้คกันเลยครับ ตอนนี้เราก็กำลังใส่กันอยู่นะครับ นี่จะเป็นโช้คตัวนี้เลยนะ ซันโชปรับการระดับนี่เป็นตัวนี้ นี่ทรงรถก็จะเท่าเดิมนะ ทรง ยีราฟแคะนะทุกคน ครับผมเนี่ยตอนนี้เราก็ใส่โช้คกันเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูรถ เนาะวิโก้นะอันนี้ก็คันนี้ก็จะเป็น รถพ่อพี่เองนะอยู่พี่ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ก็มีโปรเจกต์อันใหม่นะครับ พี่จะแปลงเป็นหน้า Fortuner Champ นะทุกคน ก็จะเปลี่ยนฝากระโปรง เปลี่ยนแก้ม เปลี่ยนไฟทุกอย่าง เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวจะแปลงเสาอากาศไปอยู่เป็นแบบวีโก้แชมป์เลยนะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยว ก็คันนี้อยู่มาตั้งแต่พี่เด็กเลยนะ ก็คือพ่อยกให้นะครับ เดี๋ยวก็จะปีนี้นะครับ จะมี ภายในปีนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่นะ จะมีรถออกรถครอบครัวไว้ทุกคนเป็นรถ SUV นะครับ What the fuck? ก็เดี๋ยวรอชมกันได้เลยว่าจะเป็นรถอะไรนะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูห้องเครื่องนะ ก็คือว่าเดี๋ยวห้องเครื่องนะจะเก็บมาหมดเลย เดี๋ยวให้ดูภายในห้องเครื่องอะเดิมๆนะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดู นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้หมดเลยนะครับ เราจะเดินท่ออินเตอร์ออกมานะครับเนี่ย เดี๋ยวจะมีขึ้นรูปมาให้ดูนะครับ เดี๋ยว มาภายในปีนี้แหละ เดี๋ยวจะทำให้หมดเลยนะ เป็นรถใช้งานนะ เป็นรถสมบัติพ่ออย่าล้อเล่น ก็มีไอ้นี่ไว้ด้วย ทำ remap ไว้นะครับ remap ที่ร้านโรงกลึงช่างเอกนครปฐมนะ ก็ ขับรถใช้งานบ้านๆนะ ก็เสียงใช้ได้อยู่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวมาฟังเสียงรถกันเลย มีควันออกนิดๆหน่อยๆ นี่นะครับเสียงที่ประมาณนี้เดี๋ยวดูเสียงเบิ้ล นี่เป็น remap มาอย่างเดียวนะ ก็มี remap อุด EGR ล้างชีดล้างท่อดีมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะมีลงเทอร์โบนะเทอร์โบ 3,000 ปักซีซีทุกคน 3,000 ปักซีซีเครื่อง 2,500 ก็จะประมาณนี้นี่เดี๋ยวให้ดูโชคใส่เส้นมาแล้วนะนี่ข้างล่างเลยนะ มองเห็นไหม ก็ ถ้าใคร ที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวถ้าถึงเป็นกำลังใจให้พี่เยอะนะเดี๋ยวจะแปลงเป็นหน้าแชมป์ให้หมดเลยถ้าตอนนี้คือใส่ไฟท้ายแชมป์มาแล้วนะทุกคน แปลงหน้าแชมป์ฟอร์จูเนอร์แชมป์อะเคยเห็นปะแค่โดนชุดไฟไปก็เป็นหมื่นแล้ว ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Like,
Public
อาริ
Yeah.
โต
And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts and tearing love apart.